พามาเบิงฟักเด้อค่ะ ฟักนา ปลูกได้กินหลายรุ่นแล้วนะ นี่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  หน่วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันนี้ก็มีอีกนี่นี่ ออกมาอีกแล้วเนาะสำหรับฟักเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหน่วยนั้นนะเฮาสิปล่อยให้แก่เนาะปล่อยให้แก่เอาไว้เอาพันธุ์เนาะนี่ หน่วยนี่ ลูกทำพันธุ์นะลูกทำพันธุ์นี่เฮาก็กินไว้อ่อนมันนี่ล่ะ รอมันใหญ่ขึ้นมาเนาะรอมันใหญ่ขึ้นมาเฮาก็ได้กินเนาะค่ะเนาะ วันนี้มาอัปเดตฟักนะฟักนะเฮาได้กินสามรุ่นแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับต้นนี้น่ะ นี่นี่นี่ นี่นะหน่วย หน่วยฟักหน่วยแฟงเนาะบางคน บางบ้านเอิ้นแฟงเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮากะปลูกขึ้นมาเทื่อเดียวนี่ล่ะเฮาปลูกขึ้นมาแล้ว เฮาน่ะได้กินสามรุ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่นะฟักฟักมีอยู่ต้นเดียวนะเฮากะได้กินแล้วเนาะค่ะเนาะการปลูกผักก็ได้กินผักเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงปลาก็ได้กินปลานี่ล่ะ วันนี้พามาดูฟักนะฟักรุ่นที่สามนะ ต้นเดียวๆนี่แหละเราก็ได้กินนะ วิธี วิธีดูเพศฟักเด้อค่ะเด้อก็คือเพศ เพศหญิงหรือเพศชายเพศผู้หรือเพศเมียนี่แหละนะ ไอ้พืชผักแต่ละอย่างแต่ละชนิดเพิ่นก็มีเพศคือกันเนาะค่ะเนาะอันนี้สิพาเบิ่งเนาะสำหรับฟักเด้อค่ะเด้อ นี่นะถ้าเป็นเพศผู้นะเป็น เพศผู้ลักษณะดอกเนี่ยจะเป็นแบบนี้นี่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 นะ ก็คือเป็นดอกออกมาเลยแบบนี้นะ เฮากะ เก็บได้นะแล้วแต่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือเก็บให้เบิ่งก่อนเนาะมันมันบ่ได้มีผลหยังเนาะค่ะเนาะ นี่นะ ดอกตัวผู้นะดอกตัวผู้ นี่ล่ะ ถ้าเป็นดอกตัวเมียเนาะถ้าเป็นดอกตัวเมียเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้เด้อค่ะเด้อ นี่นะ ถ้าเป็นดอกตัวเมียนี่คือสิมีลูกติดออกมาเลยเนาะค่ะเนาะนี่นะ สำหรับตัวเมียนะจ๊ะ พามาเบิงฟักเนาะค่ะเนาะพามาเบิงฟักเพศผู้เพศเมียเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะถ้าเป็นตัวเมียนะถ้าเป็นเพศเมียนะดอกตัวเมียนะเนี่ยก็จะมีลูกติดมาเลยนี่นะเห็นบ่ดอกก็ยังบ่ทันหลวงหลวงเลยเลยนั่น ดอกยังติดก้นอยู่เนาะนี่นะถ้าเป็นตัวผู้นะสิเป็นแบบนี้ ก็คือตัวผู้บ่มีหน่วยน่ะนะบ่มีลูกเนาะนี่ ดอกเพศเพศแม่นะเพศแม่ นี่นะ พามาเบิงฟักเนาะค่ะเนาะ พามาเบิงฟัก อันนี้ก็เป็นเพศผู้เนาะค่ะเนาะนี่นะ เพศผู้ ก็เป็นวิธี ที่คนบ้านนาเฮานะฮู้จักดีเนาะ คนที่ปลูกพืชปลูกผักนี่สิฮู้จักดีเนาะค่ะเนาะ ก็ สิเป็นแนวทางให้สำหรับคนที่บ่ได้อยู่ในฮั้วในสวนเนาะ คนอยู่ในเมืองเนาะ คนที่เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนน่ะ เพิ่นก็ อาจสิบ่ บ่รู้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ มาบอกเนาะค่ะเนาะ มาบอกเราเก้าสิบกันนี่ล่ะ อันนี้ก็เพศเมียนะ เพศเมียจะมีลูกออกมาเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกไอ้ดอกดอกก็ยังยังยังบ่หลุดเบิดเลยเนาะ นี่เนาะ นี่ล่ะ นี่ก็เป็นเพศผู้เนาะนี่ ดอกนี่เพศผู้เนาะ นี่ ถ้าไม่มีลูกนะคือเพศผู้นะ แต่ถ้ามีลูกออกมาเลยก็คือเพศเมียนะ เนี่ยเนี่ยอย่างอย่างอันเนี้ยก็มีลูกออกมาเลยเนี่ย เห็นไหมลูกเล็กๆนะ มีลูกออกมาเลย ถ้าเป็นดอกข้างๆก็จะเป็นเพศผู้เนี่ย ตัวนี้นะ เนี่ย ตัวนี้ดอกนี้จะเป็นเพศผู้นะ ดอกนี้จะเป็นเพศเมียนะ เนี่ย สังเกตดูนะ พามาดูฟักนะ พามาดูเพศฟักนะคะ สำหรับวันนี้ นี่อีกเด้อ นี่อีกเด้อ ยังมีอีกเด้อนี่ ยังมีอีก เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะ นี่ล่ะ นี่ที่เห็นอยู่นี่ นี่นะ นี่คือหน่วยฟักเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ เพศแม่นะจ๊ะ ถ้าเป็นเพศพ่อก็ประมาณนี้จ้า สองดอกนี้เพศพ่อจ้า นี่เพศพ่อ นะ เนี่ย เนี่ย เพศพ่อ ดอก ดอกนี้ก็เพศพ่อ อันนี้เพศแม่จ้า เนี่ย เพศแม่มีลูกออกมาเลย นี่แหละ